กลับมาอยู่ใน map Skibidi ที่เป็นแนว Tower Defense นะครับ กับ map ที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense พอดีว่าจะเข้ามาเล่นในโหมด Insane นะฮะ โหมดที่ยากขึ้นนะครับ แต่ว่าเกมมีอัปเดตพอดีฮะ มีตัวละครมาใหม่ที่เป็น Medic นะครับ Medic Camera Man Epic แล้วก็มี Car Speaker Man Uncommon นะครับ ที่จะมาเล่นวันนี้คือโหมดนี้ Insane นะฮะอ๋อ Nightmare Nightmare Insane ยังง่ายไป ครั้งที่แล้วเล่น Hard ไม่ยากเท่าไหร่นะ ผ่านได้สบายเพราะว่าผมว่าตัวที่เป็น Legendary อะไรอย่างเงี้ยช่วยได้เยอะนะฮะ ส่วนในร้านค้าเนี่ยจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็น Engineer Camera Man นะครับ อันนี้น่าจะเก่าแล้วมั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องใช้ Robux ซื้อแล้วก็สุ่มด้วยนะครับ ส่วนสองตัวนี้ซื้อแล้ว อ่ะ เรามาสุ่มก่อนดีกว่า ตรงนี้ ตัวใหม่ Epic อ่ะมาแล้วฮะ Medic Camera Man นะครับ เป็น Medic แสดงว่าเป็นสาย heal มันไม่จำเป็นต้อง heal นะ เพราะว่าเราก็สู้อย่างเดียว Medic คืออันนี้ สามร้อย จริงๆตัวนี้เก่ง Large Camera Man เนี่ยใช้ปืนยิง เอา ที วี Woman ออกแล้วกัน แล้วก็ Medic มา ส่วนตัวนี้ผมเปิดนอกรอบมานะฮะ Titan Speaker Man เป็น Legendary เหมือนกัน มีสองตัว ศูนย์บัญชาการของ Toilet ไป คนเดียวเลย ด่านเขาทำง่ายมากเลยนะ ออกจากทางนี้ใช่ไหม โอเค หน่วยปืนยิง ตัวแรกของเราคือตรงนี้ ดักสองทาง อัปเกรด อัปเกรด สามร้อย สามร้อย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ เห็นเห็นเลยอะว่าเงินได้น้อยลงครับ เงินได้ไม่เยอะ แล้วก็ศัตรูเนี่ยคือเคลื่อนที่เร็ว มาเยอะขึ้น โอเค ต่อไป wave ที่ wave ที่สี่ฮะ เดี๋ยวลองใช้อันนี้ดู Medic ดูว่าเป็นยังไง Medic โอ้ยวงแคบมาก ไม่ทำอะไรเลยยืนเฉย damage ศูนย์ สรุป Medic ทำอะไร ผมว่า heal ฮะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้อง heal นี่ เอาใหม่ ข้าม Medic ไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน Medic แปดร้อย แปดร้อย อัปเกรดตัวนี้ วงจะได้ถึงตรงนี้นะฮะ ผมมันต้องวางแผนแบบละเอียดมากๆอ่ะ ไม่อย่างนั้นไม่รอดครับ ผมว่าสามตัวนี้น่าจะพอแล้วสำหรับตัวทำ damage แบบทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวต้องถึงเวลาวางตัวใหญ่แล้วอ่ะ อ่าโอเค อันนี้อัปเกรดไป วงกินมาถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้ด้วย ก็ได้กว้างอยู่ ตัวใหญ่เริ่มมา อืม อือฮึโอ้ บอสมาอีกแล้ว โอ้โห บอสมาสองตัว สามตัว <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ดูก่อนว่า เอาอยู่ไหม อันนี้ขยายหน่อยแล้วกัน โอ้ย ตังค์ไม่พอ เฮ้ย อันนี้บอสใหญ่ โอ้ย บอสไปตัวหนึ่งครับ ไม่รอดตัวนี้ ลดเท่าไหร่เลือด โอ้ย ครึ่งหนึ่งเลยอะ นิดเดียว นิดเดียว อืม อ่ะ ลองดูอีกสักนิดหนึ่ง ยังไม่ได้วางตัวใหญ่เลย อืม วางไป ตัวทำ damage แล้วก็อัปเกรดสามร้อย อัปเกรดห้าร้อย อืม ต่อไปแปดร้อย แปดร้อยอัปเกรดมา วงถึงตรงนี้ไหม น่าจะถึงนะ ได้อีกขั้นหนึ่งฮะพันหนึ่ง อือฮึ อือฮึ ช่วยได้อยู่ ช่วยได้อยู่ ช่วยได้เยอะอยู่ อีกสามสิบอัปเกรดพันหนึ่งโอเค เออ นี่วงถึงตรงนู้น ยิงเร็วด้วย อือฮึ วางอีกตัวหนึ่ง ผมว่ามันน่าจะยากตอนแรกๆนี่แหละ อีกตัวหนึ่งตรงนี้ดีไหม มันจะได้ครอบคลุมตรงนี้มาถึงตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดนะฮะสามร้อย ให้กินวงมาถึงตรงนี้กับตรงนี้ ก็ได้รอบๆตรงนี้เลย อ่า นี่บอสเริ่มยากขึ้น รถถัง เฮ้ย มีหมุน หมุนอะไร หมุนอะไร อย่าบอกนะว่าโจมตีเรา ถ้าไม่หมุน โอ้ฟีด โอ้หยุดเราได้ด้วยเหรอ มีฟีดด้วย อือหือขี้โกง เดี๋ยวตรงนี้ยังมีอีกด้านหนึ่งมีอีกด้านหนึ่งอ่ะแปดร้อยอัปเกรดไป เออ แต่สู้ได้ฮะ โอ้ต้องตัวนี้แหละ โดนฟีดอีกแล้ว ปืน โอ้โห ฟีดอีกแล้วอ่ะ ฟีดอีกแล้ว ตัวไหนฟีดอ่ะ ตัวฟีดไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ อ่ะ วางไป วางไป ห้าร้อย วางเพิ่ม อืม แล้วก็อัปเกรดไป อือฮึอ่าฮะ เอาละฮะ ผมว่าทีมเริ่มแข็งแกร่งแล้วตอนนี้ โอ้โห อันนี้ บอสมาใหม่อีก อัปเกรดพันหนึ่งอัปเกรดไป ฟรีตลอดเลย สามร้อยอัปเกรด อัปเกรด อืม อย่าให้หลุดไป อย่าให้หลุดไป โอ้โห โดนฟรีตลอดเลยอะ อัปเกรด wave ยี่สิบแล้วฮะ มีสามสิบ wave โอ้โห ฟีด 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 เฮ้ย ตัวนี้อย่าให้หลุดไปนะ อย่าให้หลุดไปนะ อย่าให้หลุดไปนะ เอ้ย ตัวนี้ โอ้ ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ไม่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  อืม อัปเกรด อัปเกรด อย่าให้หลุดไป อย่าให้หลุดไป โอ้โดน freeze อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยขี้โกงมากเลยอะ freeze โอ้ โอ้ยตัวใหญ่หลุดมาเพียบเลย โอ้โห ไม่ไหวครับ สู้ไม่ได้แพ้ แสดงว่า Medic คือตัวที่แก้ freeze ให้เราใช่ไหม เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู ดูว่า Medic ช่วยแก้ freeze ให้ได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่า Medic เนี่ยไม่มี damage โอ้ยากมากฮะอันนี้ ผมเล่นใหม่หลายรอบแล้วนะ มันต้องวาง วางให้พอดีจริงๆอ่ะ ต้องคำนวณให้ดีๆเลยนะฮะ นี่คือผมวางแค่ตัวเดียวนะ เพื่อให้กินวงให้มันครอบคลุมมากที่สุดที่จะเป็นไปได้นะฮะ แล้วก็อัปเกรดให้ ถึงขั้นเนี่ยอีกขั้นหนึ่งก็น่าจะพอแล้ว โอเค อัปเกรด อืม เร็วขึ้นวงกว้างขึ้นฮะ กินมาถึงตรงนี้เลย อาจจะต้องอัพอีกเลเวลหนึ่งแปดร้อย เพื่อความชัวร์ ยิงเร็วขึ้น อืม อ่ะแปดร้อย โอเค ต่อไปโฟกัสที่ตัวนี้ฮะ Legendary ของเรา ผมว่าอยู่ประมาณตรงนี้แถวนี้ดีกว่า จะได้ขยายวงแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ได้ Medic อยู่ตรงนี้ ครึ่งกลาง ต้องมาลองดูว่าเขาแก้ไขเรื่อง freeze ได้หรือเปล่านะฮะ อืม วง Medic ถึงตรงนี้ อือฮึ อ่ะ อัปเกรดไป อัปเกรด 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 อัปเกรดปืนหน่อยอันนี้ อืม สามร้อย ถึงไหมตรงนี้ ถึงนะ ครอบคลุมสองวงตรงนี้ โอ้ my god โอ้โห โอ้ หลุดออกมาเป็นกลุ่มเลยฮะ นี่ขนาดอัพพลังไปแล้วแต่ว่ายิงไม่พอฮะ เรียบร้อย ไม่รอด <laughs> ต้องไปวางแผนใหม่ฮะ สรุปว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย Medic เนี่ยป้องกันเราจากการ stun นะครับ ใช้ได้ ป้องกันได้ ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ถูก stun ด้วยนะฮะ ใช้ในการแก้เรื่อง stun ได้ต้องวางแผนใหม่เพราะว่าเล่นรอบหนึ่งมันนานมาก กว่าจะวางกว่าจะสู้นะฮะ ใช้เวลานานมาก จริงๆผมต้องมาเล่น Insane ก่อนนะใช่ไหม เพราะว่า Insane เนี่ยน่าจะพอได้ แต่อันนี้คือ Nightmare นะฮะ ฝันร้ายเลย อ่า ตัวใหม่ยังไม่มีใช่ไหม อีก สี่สิบ นาที โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ